3 เทคนิคออกกล้องให้ดูดีมีเสน่ห์และขายดี หากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ โดยการที่ออกมาทำวิดีโอ โดยการที่ออกมาไลฟ์สดแล้วล่ะก็ นุ้ยมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ หากคุณอยากจะมีออร่า อยากจะมีเสน่ห์อยู่ที่หน้ากล้องแบบนี้แล้วล่ะก็ คุณก็ควรที่จะจัดเตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะ เตรียมความพร้อมจากตัวคุณเองนี่แหละค่ะ คุณตัดสินใจจากตัวคุณเอง ตัดสินใจให้ชัดเจนก่อนว่า ฉันต้องการที่จะออกมาสร้างตัวตนนะ ฉันต้องการที่จะมีพื้นที่ในออนไลน์นะ ฉันต้องการให้คนได้รู้จักนะ แล้วการที่คุณตัดสินใจแบบนี้แล้วก็มันจะส่งผลให้คุณอะลงมือทำค่ะ ใช่ ตอนแรกเราอาจจะไม่เก่งหรอก เราอาจจะพูดไม่ดี เราอาจจะพูดติดๆขัดๆ แต่นั่นคือการที่คุณได้เริ่มลงมือทำและคุณจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆไงคะ มันไม่ยากเลยค่ะ คุณนำประสบการณ์ของคุณนั่นแหละออกมาสื่อค่ะ คุณเคยเจออะไรมา สิ่งที่คุณผ่านมาทั้งชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณไม่เรียนรู้อะไรที่ผ่านมา ดังนั้นสิ่งที่คุณเรียนรู้นี่แหละค่ะนำออกมาสื่อนำออกมาส่งต่อให้เป็นตัวคุณเองมากที่สุด ใช่ คุณอาจจะไปดูคนนั้นมาบ้าง ดูคนนี้มาบ้าง คุณอาจจะก๊อปปี้มาบ้าง แต่การก๊อปปี้ขอให้ทำแบบมีเทคนิคค่ะ ทำแบบที่เป็นธรรมชาติของตัวคุณเอง ทำออกมาแบบ นี่แหละคือฉัน ไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปเขามาแล้วเอาแบบ ของเขามาทั้งยวงเลยอ่ะ มันไม่ใช่ค่ะ ให้คุณเอามาปรับเป็นตัวคุณให้มากที่สุด นำมันออกมาส่งต่อในออร่าที่เป็นของคุณค่ะ ใน way ที่เป็นของคุณ ในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวคุณนี่แหละค่ะ เพราะสมัยนี้คนชอบซื้อสินค้าจาก บุคคลค่ะ คนไม่ได้เลือกจากสินค้านะ เขาเลือกจากคนขายค่ะ ถ้าคนขายมีจริตแบบที่เขาชอบ มีสิ่งที่เขามองเห็นแล้วเขาใช่สำหรับตัวเขา เขาเชื่อถือในตัวเราไงคะ เขาชอบในแบบที่เป็นของเรา แล้วการตัดสินใจซื้อมันจะตามมาเองค่ะ คุณคิดว่าคุณพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะสร้างตัวตนหรือยัง ถ้าคุณคิดว่าพร้อมแล้ว พิมพ์คำว่าพร้อมที่จะสร้างตัวตนมาใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยนะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่นุ้ยพูด ถ้าหากคุณยังไม่ได้นำไปลงมือทำ ขอบคุณค่ะ ครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพจครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ